สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับและในวันนี้กลับมาเจอผมแวนเคฟซีเช่นเคยแล้ววันนี้เราก็อยู่ในช่วงของ Player World ซึ่งเราจะมาพูดถึงเรื่องราวประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับนักเตะคนนั้นหรือสถิติเจาะลึกของนักเตะต่างๆจากทั่วทุกมุมโลกหากท่านผู้ชมคนไหนสนใจอยากรู้เรื่องราวหรือสถิติของนักฟุตบอลคนไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้านล่างได้เลยรออ่านกันทุกคอมเมนต์เลยนะจ๊ะและในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของความสัมพันธ์ในโลกฟุตบอลกันบ้างซึ่งถ้าหากจะพูดถึงครอบครัวซูเปอร์สตาร์แห่งโลกฟุตบอลในยุคปัจจุบันก็คงยากที่จะไม่นึกถึงคู่รักชาวสเปนอย่างเจอราร์ด ปิเก้กับชากิร่านักร้องสาวชื่อดังชาวโคลอมเบีย ซึ่งทุกคนทราบหรือไม่ว่า ทั้งปีเก้และชากิร่าคบกันได้11ปีแล้วมีลูกด้วยกันแล้วถึง2คน แต่ว่าทั้งคู่กลับยังไม่เคยแต่งงานกันเลยสักครั้งและในวันนี้เราก็จะมาหาคำตอบกันว่าพวกเขาคิดอะไรกันอยู่มีเหตุผลอะไรทำไมทั้งคู่ถึงยังตัดสินใจที่จะไม่แต่งงานกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าแต่หากย้อนกลับไปเมื่อ11ปีที่แล้วปราการหลังชาวสเปนได้พบกับแม่ของลูกของเขาเป็นครั้งแรกจากการไปถ่าย MV เพลงวากาวากาสำหรับรายการฟุตบอลโลกปี 2010 นั่นเอง ซึ่งก็ถือว่ามันผ่านมานานมากพอสมควรแล้วนะซึ่งในตอนที่ปีเก้ไปออกรายการของแกรี่เนวิลเขาก็ถูกสัมภาษณ์ว่าทำไมเนี่ยอยู่ด้วยกันมาตั้งนานขนาดนี้แล้วแต่ทำไมพวกเขาถึงยังไม่แต่งงานกันสักที ซึ่งปีเก้ก็ตอบกลับมาว่าใช่แล้วที่ผมยังไม่แต่งงานจริงๆก็เป็นไอเดียของเธอ เพราะพวกเรากำลังมีความสุขกันมากๆกับจุดที่พวกเรากำลังอยู่ในตอนนี้เรามีลูกด้วยกันถึง2คนคนหนึ่ง9ขวบอีกคนหนึ่ง7ขวบแถมอาชีพการงานของพวกเราก็กำลังไปได้สวย พวกเราแค่รู้สึกว่ามันไม่ได้จำเป็นเลยสำหรับพวกเราที่จะต้องแต่งงานพวกเราก็อยู่กันสบายดีอยู่แล้ว ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งมุมมองต่อความรักที่ทันสมัยดีเหมือนกันนะสำหรับแฟนๆ Football World คิดเห็นกันอย่างไรบ้างกับมุมมองต่อความรักของปีเก้กับชากิร่าคิดว่าคนเราถ้าอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขได้การแต่งงานยังเป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่อีกหรือไม่ ลองแลกเปลี่ยนความเห็นกันดูได้นะครับแล้วก็จบลงแล้วนะครับสำหรับ Player World ในวันนี้ก็หวังว่าท่านผู้ชมได้รับข่าวสารความรู้ความบันเทิงจากคลิปในวันนี้นะครับผมก็ถ้าท่านผู้ชมคนไหนชอบเรื่องราวอะไรแบบนี้อีกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Football World ด้วยนะครับและถ้าอยากรู้เรื่องราวอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้เลยสำหรับในวันนี้ผมขอลาไปก่อนขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันให้ดีๆด้วยนะครับสวัสดีครับ